โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะ อยู่กับผมโซละนะ สวัสดีกี่รอบแล้ววะเนี่ย โอเคฮะ ก็วันนี้ผมจะไปสู้กับโดฟามิงโกเวลพันนะครับ คือตรงโน้นนะครับ ต้องมาจุดวาร์ปตรงนี้ก่อนนะครับผม เฮ้ย ผมเพิ่งใช้โซนี่ <laughs> ไม่นะ เพื่อ โอเค โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง What อะไรวะเนี่ย ไม่ได้กดชิปล็อกก็งี้แหละ <laughs> นะครับ โซผมไกลอยู่นะ วาร์ปไกลอยู่นะ โอเคฮะ ก็ไม่รู้สู้ได้ไหมนะครับ คือใช้ผลโมจินะครับผม โอเค สู้ไม่ได้ก็ค่อยเอาเพื่อนมา เพื่อนที่อยู่ในเซิร์ฟวีนะครับ เขาอาจจะเข้ามาตอนไหนก็ได้นะครับ โอเคฮะ <coughs> ก็อาจได้แค่ประมาณ 10 นาทีนะ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมฟรีนั่นเองนะครับ โอเค ก่อนอื่นใส่แว่นของโดฟามิงโก้นะครับผม ก็ถ้าได้ยินเสียงไอเสียงรอบข้างดังก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคฮะ ก็โอเค เดี๋ยวผมขอเปิด นี่ โอเคครับผม โอเค ก็ค่อนข้างที่จะง่ายหรือเปล่า เฮ้ย มันมีสองร่างนี่เนาะ ลืม ปึ๊บ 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 โอเคครับผม อุ้ย โอเค มันเป็นขนาดเล็กอยู่นะ มันยังไม่ได้ใหญ่นะครับ เฮ้ย โอเคครับผม โอเคฮะ เฮ้ย มัน <laughs> นั่นไง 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 ว่าละ นั่นไง ร่างสองมันมาละนะครับผม เฮ้ย อย่าพึ่งสิ เจ้าโดฟา เอ้ย คิดว่าผมจะสู้ได้ไหม ปึ้ม โอเคฮะ ปึ๊บ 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 แล้วก็ skill C แทบไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่า เอ้ย นั่นไง ไม่ต้องใช้มันหรอก <laughs> ไม่ต้องใช้มันหรอก โอเคฮะ คิดสังเกต ปึ๊บ โอเค แล้วก็ จับมัน เอ้ย ผมจะตายเพราะไอ้หนามดอกไม้ หน่อไม้ ไอ้นี่แหละนะ เอ้ย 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 เลือดมันจะรีก่อนแน่ เดี๋ยว โอเค ผล โอเค เกือบรี หรือเปล่าวะ ปึ๊บ ปึ้ม เอ้ย เฮ้ย มันใช้ overheat เหรอ โอเค ปึ้ม โอเค ก็ 10 นาทีขอให้มันได้นะครับ นี่ มันไม่ได้อ่ะ ไอ้ skill C น่ะ ขอ drop เรือก็ได้นะ เพราะว่าแว่นตาผมได้ละนะครับ เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดนอีกละ โอ้โห ไม่ drop อะไรเลย โอ้ ไหว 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 คนเดียวก็ไหวนะ <laughs> ดี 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 จะได้ไม่ต้องเอาใครมาช่วยละนะครับ คนเดียวเนี่ยแหละนะ โอเค ก็ โอเค อะไร อะไรครับเนี่ย โอ้ย อะไร อะไร อะไรครับเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย <coughs> โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ลากี่ครั้งแล้ววะเนี่ย โอเค โอเค โอเคฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ โอเค อัดลื่นแล้วนะ ก็อัดลื่นแล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างดีแหละ ดีมากๆเลยนะ ผมจะได้ cast เกมนี้แล้วนะ โอเค ก็บ๊ายบาย ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ
Can make me. Can make me move. You can make me move. Can make me.